สวัสดีค่ะ Walk with Twin SHER นะคะ คลิปนี้เราจะไปดูว่าในแต่ละวันของเจ้าแฝดน่ะมีทำอะไรกันบ้างค่ะ
Q R A G L V
พร้อมหรือยังคะ
O L
พร้อมแล้วนะ เอา A B C ก่อนนะ ร้องพร้อมกันทั้งสองคนนะคะ เล่นคนละมือนะเชปันร้องดังๆนะลูก one two three four A B
G G
E F
G I
J K L M N O P Q
Q R S
T U V W X Y and Z. Now I know my
A
B
G N K
O U C
M
เก่งมากตบมือ เอาอีกเพลงเล่นเพลงอะไรดีจะปานะเพลงอะไรดี อีกเพลงหนึ่ง
A B D
เพลงอะไรดีคะเชลินนะคะ โอเคเชลินร้องดังๆด้วยนะ one two three four แมงมุมลายตัวนั้น
G
จะเห็นมาสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันโดนฝนไหล ลงจากบนหลังคา น้ำแห้งเหือดไปลับตา ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุก โอเค อ้าวไปโค้ง เล่นเสร็จแล้วไปโค้ง มายืนตรงนี้
โค้ง
ยืนตรงนี้
ท่านผู้ชม
อ่ะโค้งสวยๆ โค้งสวยๆ เก่งมากค่ะ
เชลินจะเป็น วาด ยังไงดี จื้อฟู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  มันเป็นไหมลูก เอาสีอะไรดีคะ สีฟ้า โอ้เชลินเก่งจังเลย พี่เชลินใช้มือขวา อันนั้นมือขวาค่ะ เออใช่มือขวา อันไหนมือขวา อันนี้มือขวา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้เชลินเก่งจัง ไหนดูผลงานพี่ชลินสิ แล้วใช้มือขวาเขียน ใช้มือขวาเขียน ใช่ เก่งมากเลย จับปากกาสวยด้วย เปิดแล้วต้องปิดฝาด้วยนะคะ ใช้มือขวาลูก
ไม่ไอ
ใช่ ไหนคะ พี่เชอปันไหน ผลงานพี่เชอปันอยู่ไหนลูก ไม่เป็นไรหรอก มือเปื้อนไม่เป็นไร อ๋อ นี่คือผลงานพี่เชอปันเหรอ ใช่ปะ ใช่ไหมคะ สีฟ้านี่ใช่ไหมลูก อ๋อ ผลงานเชอปัน อันนี้ด้วย สีแดงแล้วก็สีม่วงตรงนี้ อันนี้คือผลงานเชอริน สวยจังเลย เชอปันเอาอันนี้ไหม อ่ะ ไหนดูสิคะ เช็ดออกไหม
แต่ไม่เอา
ออกเนี่ย เดี๋ยวไปล้างน้ำก็ออกลูก พี่เชอปันนั่งดีๆไหมคะ นั่งดีๆนะ เชอปันจ๋า เชอปัน นั่งขัดสมาธิเหมือนมัมมี่ไหม นั่งขัดสมาธิอย่างนี้ ใช่ เก่งมากเลย เชลินนั่งดีๆลูก ใช้มือขวา
จะมือได้
ถนัดมือซ้ายเหรอ ฮะ ถนัดมือซ้ายเหรอคะ
นี่ ก็ อัน ไม่เอาตรงนี้ไหม ไม่เอาตรงนี้ไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ หนูมีวาดดอกไม้ วาดกลมๆ แล้วก็มี ดอกไม้ วาดวนๆ ขีดตรงๆ จึ๊ก ทำได้เปล่า ใช้มือขวาสิลูก มือขวาถูกแล้วค่ะ เชลินใช้มือขวาถูกแล้ว เชปันใช้มือขวา ขีด เดี๋ยวจะปันไปไหน ฝาอยู่ไหนลูก ฝาอยู่ไหน มีตั้งหลายสีแย่งกันทำไมล่ะลูก
เอาอีกอันเอาอีกอัน
นี่ไงมีตั้งหลายสี พี่เชอปาน
อันนี้ไม่ปิดฝา
มันไม่ปิดฝาเหรอ ฝาอยู่ไหนอะลูก
อันนี้
นี่
อันนี้ไหน อันนี้
ลูกหมา เจปันขอถ่ายรูปหน่อย ใกล้จังเลย
ดูสิ
ตอนนี้เรากำลังจะพาเด็กๆไปหาข้าวกินมื้อเย็นกันนะคะ
ใช่
เฮ้ยอะไรอยู่บนหัว อะไรอยู่บนหัว
มีหูด้วยเชลินมีหูด้วย
เฮ้ย จะจับไปจะไป
โอ้ยก็ตีกันหนอ
ไหนมองแบบนี้
<laughs>
ตรงอย่างนี้
ไหนถามเชอรินซิสวยยังเชอปันสวยยังคะ
ข้าพเจ้าอยู่
เชอปันตัดผมข้างหลังอยู่
ข้าพเจ้าไป
อ๋อเชอปันทาแป้งใช่ค่ะ เฮ้ยสวยจังเลย น่ารักจังเลย เอ๊ะ
หันหลังให้แบบนี้ พอแล้ว เชอรินมันเบี้ยวนะถ้าลูกนั่งนิ่งๆอะผมยิ่งงอๆอีก
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ